พื่อไทยไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ
ค่ะ
พอเสียจนสุดแล้วแทบจะ คือถ้าภาษาการเมืองเนี่ยแทบจะล้มละลายทางการเมืองเลยขออภัยนะผม
โอ้โห
ค่ะ
ไม่อยากพูดเช่นนี้
โอ
อืม
แล้
้
ค่ะ
วก็สิ่งที่ผมฟังหมอชลน่านพูดเนี่ยผมยิ่งเสียใจแทนประชาชน
ทำไมอะคะ
หมอพูดบอกว่าไอ้เรื่องไล่หนูตี
อ่า
อืม
งูเห่าเนี่ยเป็นเพียงวาทกรรมเพื่อ
อ่าอ่า
เทคนิคหาเสียง
หาเสียงเท่านั้น
อืมอืมอืม
ไม่ได้จริงจังอะไร
ค่ะ
คุณกวางคุณอาวนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าไปพูดกับประชาชนทำสัญญาประชาคมไว้เฮ้ยข้าพเจ้าจะพูดอะไรแล้วก็บอกว่าพอเลือกตั้งเสร็จข้าพเจ้าขอตัดตอนประชาชนอย่างนี้เป็นเรื่องของข้าพเจ้าจะทำกันเองอย่างนี้จะเลือกตั้งกันไปทำไม
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วอาจารย์อ่านยังไงคะที่คือแบบเราไม่รู้มาก่อนล่วงหน้าเลยว่าจะมีการตั้งโต๊ะแถลงจับมือตั้งรัฐบาลเร็วขนาดนี้เพื่อไทยรีบออกมาทั้งนั้นที่วันโหวตนายกยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นเมื่อไหร่คิดว่าอะไรทำให้ต้องต้องต้องรีบตั้งโต๊ะแถลงคะ
คือผมไม่อยากพูดนะเรื่องนี้มันพูดแล้วกระทบกระเทือนคนอื่นแต่ผมก็ต้องพูดตรงๆที่รีบร้อนขนาดนี้เพราะว่ามีกำหนดการกลับบ้านอีกสองอาทิตย์
พูดเถอะค่ะ
อ๋อ
คุณไม่จัดครั้งเนี้ย
หมายถึงคนแดนไกลอ่า
ไม่รีบอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณจัดไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านอีก
ค่ะ
ก็วันที่สิบเลื่อนไปแล้วพอจัดไม่สำเร็จคือคือเมื่อก่อนนั้นเราก็ไปคิดหรอกว่าการกลับบ้านนี่จะสำคัญกับการจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครับ
อืม อ่า ค่ะ
แต่เมื่อครั้งที่แล้ววันที่สิบทำไมไม่กลับอ่ะสิบที่จะถึงเนี่ยทำไมจะไม่กลับอ๋อเลื่อนไป
หมอเรียกค่ะหมอเรียกไป
<laughs> ไปตรวจสุขภาพ
เพราะว่ายังจัดตั้งรัฐบาลไม่เสร็จ
สุขภาพ
ค่ะ
ทีนี้ทางเพื่อไทยเนี่ยกลัวเจ้านายกลับบ้านไม่ได้ผมใช้คำว่าเจ้านาย
อืม
กลัวกลัวกลับบ้านไม่ได้เพราะว่ายังจัดตั้งรัฐบาลไม่เสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
ต้องรีบ
รีบตะลีตารานตาเหลือก
อ่า
ดึงภูมิใจไทยมาทั้งยังไม่พร้อม
แล้วอาจารย์มองว่าทั้งหมดเป็นปุ๊บปั๊บขึ้นมาหรือว่าเขาวางแผนกันมาหมดแล้วคะ
นึกออกไหม คือปุ๊บปั๊บนะครับอาจจะได้รับออเดอร์คำสั่งมาบอกให้ให้รีบจับนะอีกสองอาทิตย์ต้องกลับแล้วจะผิดคำพูดอีก
อ๋อ
อ๋อ
ครั้งหนึ่งไม่ได้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
ค่ะมีคนกดปุ่ม
ก็เลยต้องดึงมาเพื่อรีบ
อืมค่ะ
อ๋อ
กำชับอำนาจเอาภูมิใจไทยเข้ามาร่วมก่อน
ค่ะ แล้วการที่คุณทักษิณเนี่ยอยู่ๆไปโผล่ที่กัมพูชาที่งานวันเกิดของสมเด็จฮุนเซนมีนัยยะทางการเมืองอะไรหรือเปล่าคะ
คือ คงคงจะแสดงให้เห็นถึงผมคิดเราเองนะแสดงให้เห็นถึงบารมีมั่งว่ายังยัง
ค่ะ
เป็นผู้นำอยู่เป็นมีความยิ่งใหญ่อยู่อะ
อืม
ค่ะ
ในตัวคือจะมีความเพลาภาคภูมิใจในสิ่งที่ท่านคิดว่าท่านได้รับการยอมรับจากจาก อะไรผู้นำกัมพูชาท่านสมเด็จฮุนเซนแล้วก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่อะไรยังเลื่อมใสท่านเนี่ยได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ
อืมอืมอืมค่ะถ้าอย่างนั้นอาจารย์พรชัยคิดว่าความเห็นส่วนตัวนะคะแปลว่าอีกสองสัปดาห์เนี่ยที่คุณทักษิณทวีตไว้คิดว่าคุณทักษิณจะได้กลับบ้านไหมคะ จะกลับไหมดีกว่า
คือคือถ้าจัด รัฐบาลเสร็จเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นะครับแต่ถ้าจัดไม่เสร็จเนี่ยคงไม่กลับแน่นอนทีนี้ยังมีเงื่อนไขเงื่อนตายอีกวันที่สิบหกธันสิบหก
ค่ะที่ศาล
สิงหาเนี่ย
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องที่ผู้ตรวจการเนี่ยส่งไปวินิจฉัยในกรณีที่ มติของรัฐสภาเนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญไหมอีก
ค่ะอืม
ถ้า มีอีกเนี่ยเลื่อนไปว่า
อืม
ศาลรับ ไอ้เรื่องของ
ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
รับคำร้อง อ่า เลื่อน
หมอไม่หมอไม่ให้กลับอีกต้องอีกนานคุณทักษิณไม่ได้กลับอีก
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยจากการที่เลื่อนของคุณทักษิณมันเห็นชัดเจนว่าการจัดตั้งรัฐบาลมีความสัมพันธ์กับคุณทักษิณจะกลับบ้านหรือไม่
อืม